มาดูสาวก Ford บ้างครับ Ford Ranger ครับ ตัวนี้ สองจุดสอง ฮะคุณรุตครับ เจ้าของรถ Ford Ranger ลงมาจากมหาสารคาม สามร้อยกว่าโลฮะ ลงมาหาช่างแบงค์ที่เส้น สามสี่ อยากเจอสนามช่างแบงค์จัดให้ครับสำหรับตัวนี้เป็น ที หก นะฮะ ปี สองพันสิบสาม นะครับ stage สามครับ คันนี้ฮะฟังก์ชันเดินหอบปิดเปิดควัน เบิ้ลตัดสับระเบิด ปลดล็อกความเร็วทุกอย่างเลยนะสำหรับ Ford ตัวนี้ฮะของเดิมฮะ สองจุดสอง หก เกียร์มันอืดมากเลย มันอืดมากเลยลงแม็ก Project N มานะครับ ดี วัน อาร์ เอส นะครับ ลายเอ่อคล้ายๆเวลนะครับ ขอบดำรถเป็นสีขาวนะฮะ เป็นไฮไลเซอร์ตัวปี สิบสอง สิบสาม สติกเกอร์เผา X ได้ด้วย นี่มาไกลๆต้องให้ครบๆเลยสวัสดีครับคุณรุต
สวัสดีครับ
วันนี้แตกต่างจากเดิมเยอะไหม
แตกต่างครับ
คันเร่งไว
ไวกว่าเดิมเยอะเลยพี่
เบิ้ลตัดนะ
ครับ
อ้าว ฟังก์ชันแรกสตาร์ทรถเลยครับ อ่า นะครับ อ้าว ปิดควันก่อน ปิดควันเข้าด่าน ดึง
ปิดอยู่ครับ
อ่า เรียบร้อยแล้วครับ ปิดควันได้ด้วยนะครับ นี่ วันนี้จะไปเที่ยวทะเลกัน วันนี้จะไปเที่ยวทะเลกันสำหรับ Ford ที หก นะ จะไปเที่ยวทะเลชลบุรีกันครับ ลองปิดควันเข้าด่านครับ คุณรุตเบิ้ล โอเค อ้าว เปิดควัน นี่ฮะ เสียงเล้าๆมาแล้ว เสียงเล้าๆมาแล้วสำหรับ Ford Stage สาม ครับ เดินหอบได้ เดินหอบได้ด้วยนะฮะ นี่ครับ โอ้โห เฟี้ยวเลย เฟี้ยวเลย เฟี้ยวเลยครับ เดินหอบได้ลั่นๆเลย อ่ะ ฟังเสียงเบิ้ลตัดครับคุณรุตเบิ้ล เบิ้ล ครับ ใครบอกว่าฟอร์ดตัดไม่ดังครับ ใครบอกว่าฟอร์ดตัดไม่ดังครับ เดี๋ยวมาดูลองวิ่งครับ อ่ะ เบรกมือลง เซกันหนึ่ง พร้อมแล้วไป โอ้ <laughs> อ่ะคุณรุตพร้อมนะ เอาใหม่นะ พร้อมแล้วไป โอ้ระเบิดครับ สุดติ่งไปเลยพี่น้องครับ สุดติ่งไปเลยสำหรับ Ford Ranger นะครับ ปี สิบสอง สิบสาม นะครับ โอ้โห เดินดีแล้วก็หนักแน่นมากนะครับ เสียงนี้โหดตลอดสายเลย เสียงนี้โหดตลอดสายเลย สาวก Ford ก็มาได้นะ ช่างแบงก์ก็จูนได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็น stage สามด้วย ชุดนี้จบเอ่อไม่เกินหมื่นครับ ถือเงินมา หนึ่งหมื่น บาทมีทอนแน่นอนสำหรับชุดนี้นะครับ เบิ้ลตัดสับระเบิดปิดเปิดควันแล้วก็เดินหอบได้อิสระเลยนะเลือกได้เป็นร้อยเสียงเลยนะครับ นี่ครับ ขอบคุณมับมาไกลจากมหาสารคามครับคุณรุตครับ โอ้โห ไปเจอกันใหม่ครับช่างแบงค์สามสี่จัดให้ครับ